สวัสดีค่ะทุกคนนี่เป็นบ้านปล่อยเช่าของเราเอง ชื่อโครงการกุลพันธ์วิลล์ 16 ค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะคะ โครงการนี้อยู่บนถนนสันกำแพงสายใหม่ อยู่ติดกับถนนใหญ่เลย หน้าหมู่บ้านมีตลาดนัดตลาดสด ร้านขายยา ร้านขายของชำเซเว่น แล้วก็โลตัสด้วย อันนี้เราเข้ามาทางในบ้านนะคะ ก็จะเป็นที่จอดรถเมื่อกี้นะคะที่ผ่านมา เข้ามาก็จะเจอห้องนั่งเล่นนะคะ มีทีวี มีโซฟาถอยมาใหม่เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีแอร์ด้วยนะคะ ติดอยู่ข้างบนค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งค่ะ แต่ว่าเดิมเนี่ยเราใช้เป็นห้องเก็บของนะคะ แต่ว่าห้องนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้ มีราวตากผ้านะคะ มีเครื่องดูดฝุ่น แล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศ เชียงใหม่เนี่ยฝุ่นเยอะมากๆนะคะจำเป็นต้องใช้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำติดอยู่กับห้องนั่งเล่นค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทั้งสองห้องเลยนะคะ ห้องน้ำของเรา อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ เตียง 6 ฟุต แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีตู้เสื้อผ้าให้ อันนี้ห้องน้ำจะมีขนาดใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้นะคะ ก็จะแบ่งโซนเป็นโซนอาบน้ำเกือบครึ่งนึงค่ะ เกือบครึ่งห้องเลยนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย ต่อมาเรามาดูข้างนอกนะคะ บริเวณข้างนอกเนี่ยค่ะจะโล่งๆ อากาศเย็นสบายมากค่ะ บ้านหลังนี้อยู่แล้วไม่ร้อนไม่เปลืองแอร์นะคะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะก็มีโต๊ะทำงาน มีโต๊ะกินข้าวค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนอีกห้องนึงค่ะ แล้วก็เปิดประตูเข้าไปดูกัน นี่ก็จะเป็นมีเตียงนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ ใหญ่ทุกห้องค่ะ ตู้เสื้อผ้าบ้านหลังนี้นะคะ นี่ข้างนอกก็จะเป็นโต๊ะทำงานค่ะ นั่งทำงานตรงนี้ได้ ดูทีวีได้ นั่งทานข้าวนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นห้องครัวค่ะ พร้อมใช้พร้อมอยู่มากๆ มีไมโครเวฟ มีเตา มีแก๊ส อ่างล้างจาน แล้วก็จานชามช้อนเรามีให้ใช้ครบหมดเลยนะคะ พร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ ไม่ต้องเอาอะไรมา เอาแต่เสื้อผ้ามาแล้วก็เอาตัวมาอยู่เลยค่ะ ตู้เย็นก็มีนะคะ ด้านนอกก็จะมีเครื่องซักผ้าอีกเครื่องหนึ่งด้วยค่ะ อยู่ด้านหลังบ้าน นี่ค่ะ